ท่านก็ถ่อมตัวนะครับว่าเป็นคนกล้าแต่ไม่ใช่คนเก่ง
ครับ
ถามทั้งหมวดทั้งผู้ใหญ่ครับเรามีคนแบบนี้อีกไหมครับหลังจากเราเสียท่านไปแล้ว
ผมคิดว่าหายาก
หายาก
ครับผม
ผมว่า
คือเสียสละชีวิตตัวเองทั้งหมด
ทุกอย่าง
อะไรมีให้ลูกน้องหมดแล้วก็
ใช่
ได้สักครึ่งของแกก็ดีแล้วครับ
คนดีแล้ว
ถ้ามาทำงานนะมาทำงาน
ถ้าทำงานแบบนี้นะ
ในพื้นที่บันนังสตาในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้สักครึ่งของผู้กับสมเพียรนี่
ครับ
ผมว่า
ถือว่ายอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยม นายให้เงินปะทะเสร็จ
ครับ
นายอดุล
ครับ
แกเข้าพื้นที่เลยแกจะให้เงิน หัวหน้าชุดนายสมเพียรรับมาแกไม่ดูนะว่ามีเงินเท่าไหร่ไม่เคยเปิดส่งแบงค์หลัง
ส่งลูกน้องเลย
ส่งเอาไปผมก็รับเก็บไว้ ตอนถึงโรงพักนายครับ เอาไปทำอะไรครับเงินแกว่าไปแบ่งกัน ไปแบ่งกัน แกไม่เคยนึกถึงเรื่องผลประโยชน์ไม่นึกถึงเลยแกนึกถึงเรื่องงานอย่างเดียว
ไม่ได้ทำเพื่อเงินเลย
นึกเรื่องงานอย่างเดียวเรื่องครอบครัวแกก็ไม่คิดนะ ครั้งหนึ่งอ่ะ ระดับผู้กำกับสั่งใครก็ได้ไปขับรถไปส่งคุณนายที่บ้านหน่อย นางตาหัดใหญ่100 กว่าโลไปได้อยู่แล้ว แต่แกไม่ทำ มันของหลวงแกว่ามันของหลวง เมีย กับรถแท็กซี่ เติมผมไปยะลาพอดีฝาก คุณนายไปกับผม ไปส่งคุณนายที่รถตู้หน่อย แล้วคุณนายต้องขึ้นรถตู้ไปหาดใหญ่จนผมสงสารคุณนาย ผมต้องไปส่งแกที่แบบรถดีๆหน่อย
คือแกไม่ได้ให้ครอบครัวทำตัวเป็นคุณนายเลย
ไม่เลยครับไม่แกไม่เคยให้อภิสิทธิ์อะไรไม่เคย
เพราะแกคนไม่ถือตัวไง
ไม่ถือตัว
ครับ ไม่ได้ใช้ของหลวงเป็นไม่ได้ใช้อำนาจหน้าที่ในทางอื่นเลย
ไม่
ครับท่านผู้ชมครับครั้งหนึ่งจ่าเพียรได้รับบาดเจ็บจากการปะทะแล้วก็เป็นที่มาของการได้เข้าเฝ้าองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อปี 2525 เพื่อรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดีเหรียญรามมาลาเข็มกล้ากลางสมรขณะนั้นจ่าเพียรมียศจ่าสิบตำรวจครับ
พอเป็นจ่าปั้งถูกยิงบาดเจ็บครั้งที่สี่
ค่ะ
ครั้งที่สี่นอนอยู่โรงพยาบาล ตอนนี้พลเอกเทียนชัยก็ไปเยี่ยม
อืม
ก็ท่านผู้การนครบอกว่าเอ้ย เนี่ยท่านรองแม่ทัพไอ้คนนี้ถูกยิงเจ็บครั้งที่สี่แล้ว
อืม
เฮ้ยอ้วไม่เคยเห็นตำรวจบ้าทหารบ้าที่ไหนวะ ถูกยิงบาดเจ็บสี่ครั้งสู้รบอยู่ นี่ขอเหรียญรามาให้มัน
ค่ะ
ก็ทางเราเหรียญรามาคืออะไร ไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ
ก็อยู่ก็ได้แค่ความในหลวง
ค่ะ
ได้รับเหรียญรามา
เมื่อปีไหนคะที่ได้เข้าเฝ้า
เมื่อปี 25 พอได้เหรียญนี้ปั้งก็มีสิทธิ์เข้าเป็นนายตำรวจโดยไม่ต้องสอบ เหรียญรามาเนี่ยมันจะดีตอนเกษียณ เกษียณก็ให้ตังค์เดือนละ5,000 ได้ให้หลาน ให้หลานได้เดือนละ 5,000 ก็หลังจากเกษียณนะพี่นะเขาโอนเข้าบัญชีเลย 5,000 เดือนหนึ่ง
นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับนั่นคือเรื่องราวของจ่าซึ่งเจ้าหน้าที่ของรายการเวลาเจอท่านเรียกท่านว่าลุง เหมือนคุณลุงใจดีคนหนึ่งแต่ว่าผมเชื่อว่าใครก็ตามนะครับทำงานหน้าที่อะไรในตำแหน่งใดก็ตามคงไม่มีใครอยากมีชีวิตอยู่บนคมหอกคมดาบมีชีวิตว่าทุกวันออกไปทำงานเนี่ยจะได้กลับบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่จ่าเพียรทำอย่างนั้นมาตลอดทั้งชีวิตทีเดียวช่วงหน้ามาฟังเรื่องราวการกู้ระเบิด13ลูกด้วยมีดเพียงเล่มเดียวนี่คือส่วนหนึ่งของงานของท่านและฟังซิว่า งานอันยิ่งใหญ่ที่ท่านตั้งใจไว้มีแรงบันดาลใจมาจากไหนสักครู่ครับ
ไม่เสียดายชีวาข้าสิ้นไป
ท่านผู้ชมครับกลับมาชมรายการเจาะใจช่วงนี้จะฟังเสียงสัมภาษณ์จากปากคำของจ่าเพียรเองนะครับท่านเล่าเรื่องรายละเอียดของประสบการณ์การชีวิตที่ต้องสู้รบของท่านนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราจึงมองท่านว่าเป็นผู้เสียสละตัวจริงจ่าเพียรได้รับบาดเจ็บจากการโดนระเบิดไม่ต่ำกว่า6ครั้งและครั้งหนึ่งเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดและกลายเป็นที่มาของสมญานามจ่าเพียรขาเหล็กครับ
ครั้งที่หนักที่สุดในชีวิต
ค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะตอนนั้น
เราไปปะทะที่สบายอยพอดีลูกน้องก็เข้าไป ว่าเพราะว่านี่เขาเจอทหารแล้วนะเขาไม่กล้าตีวิทยุมาลงครับ ถามคนโน้นก็ไม่ไปคนนี้ก็ไม่ไปนะก็ไปเองก็ขึ้นไปก่อนจะถึง ทหารชุดที่นั่นก็ปะทะ เชื่อไหมที่แรกไปกัน3 คน พอวิ่งไปพักนึงหันมาดูไม่มีใครสักคนอยู่คนเดียวปังปังแต่บุดังก็วิ่งขึ้นไปข้างบนครับ วิ่งได้2 ก้าวตุ้ม ตุ้ม หงายท้องหงายท้องตกลงมานะมือนี่กระเด็นแขนนี่
ตอนนั้นยังมีสติอยู่ค่ะตอนที่มัน
ก็ตุ้มหงายท้องเสร็จแล้ว เอาขามาดู บ่อยเลือดมันไหลเลือดไหลเลือดทางนี่แตกแล้วก็แขนเนี่ย
ค่ะ
ก็ทำไงท้อแท้ พอคนมันใกล้ตายเสียเลือดมากมันดูนี่นะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ฟ้านี่เหลือง
อ๋อ
ฟ้า
ปล่อยให้เลือดก็ไหลออกไป
ไหลออกไหลจนว่าไหลเป็นฟองนั่นแหละไหลจนว่ามันเป็นเมือกแล้ว
เยอะ ค่ะ
เราไม่มีเปลสนามจะหาม เราไม่มีอะไรจะหามเลยเป็นเก้าอี้ยาวเห็นไหมจึงมีขาสองขาหัวทางเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
พอจังหวะขึ้นหอ พอเวียงจะตกอีก แต่พอถึงโรงพยาบาล โรงพยาบาลรู้ตัวเองว่าจะต้องถ้าอยู่ที่นี่จะต้องถูกตัดขาแน่
ค่ะ ตอนนั้นที่เราไปถึงโรงพยาบาลแล้วเขาวินิจฉัยว่าอะไรของเราเสียบ้างคะเส้นประสาท
ก็ถูกตัดขารักษาบาดแผล ข้อเท้า
ข้อเท้าแตก
กระดูกข้อเท้านี่แตก
กระดูกข้อเท้าแตก
กระดูกแตกแล้วก็กลับรูปร่างหมดแต่พออยู่เดือนที่5เดือนที่6เดือนที่7ชักเบื่อ รักษาไม่หายสักทีหมอ
ดามอยู่อย่างนั้นนิ่งๆในโรงพยาบาล
เพราะว่าหมอ ตัดทิ้งเลย บอกหมอว่าตัดทิ้งอ่ะ บอกว่าเฮ้ย ที่นี่ไม่มีการตัด
แล้วกระดูกข้อเท้านี่คือเสริมเหล็กหรืออะไรไหมคะ
ตอนนั้นใส่เหล็ก
แล้วปัจจุบันนี้นะคะ
ใส่เอาออกมาแล้ว9 เดือนกว่านอนโรงพยาบาลมงกุฎนะ
แต่ก็กลับมาเดินได้ตามปกติ
เดินได้
ส่วนหนึ่งของชีวิตที่จะต้องเจอก็คือการเข้าไปปะทะเขาแล้วตัวเองก็ได้รับมีโอกาสได้รับบาดเจ็บจ่าเพียรโดนถึง6 ครั้ง ครั้งหนักสุดเกือบโดนตัดขา ถ้าเป็นคนธรรมดาหรือนักมวยเนี่ยเขาจะมีอาการเรียกว่าแหยงหรือว่าไม่อยากทำงานแบบนี้แล้วมันภาพมันหลอนหรือกลัวอะไรก็ตามแต่ผู้ใหญ่ฮะไปทำงานกับท่าน20 กว่าครั้งนี่มีความกลัวปรากฏให้เห็นบ้างไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอครับ
ไม่มีเลยครับ
คือไม่ใช่ว่าท่านไม่เคยโดนท่านโดนมาแล้วเหมือนกัน
เขาไม่เคยบอกว่ากลัว
ครับ
ก็บอกให้ลุยอย่างเดียว
ครับ ลองยกตัวอย่างสักครั้งที่ไปปะทะแล้วมันน่ากลัวแล้วท่านไม่กลัวได้ไหม
ก็ไม่เคยบอกว่ากลัว
ครับ
เขาให้ทำอย่างเดียวให้ลุยอย่างเดียว
ครับ
แล้วลูกน้องต้องลุย ลูกพี่ลุยลูกน้องต้องลุย
มีครั้งไหนปะทะนานสุดฮะ
ที่เขื่อนบางลาง
ข้างบางลางอะไร
ยิงกันตั้งแต่6 โมงเช้าถึงบ่าย 2
6 โมงเช้า ถึงบ่าย 2:30
มีพักเที่ยงเลย พักเที่ยงยิงกันเนี่ยพักเที่ยง
คือ
ทบเอาข้าวมาส่ง
เดี๋ยวเราไปล้อมเขาหรือไงฮะ
คือ อันนี้เคสที่ไอ ชุดที่มันยิงหมดตี้
เราหาได้แล้วว่านี่คือชุดที่ไปทำฆ่าหมดตี้พูดง่ายๆ
นายขายปืนเอาเงินไปให้สาย สายบอกว่า ลงมาแล้ว
ฮะ
เข้าเลย หวัง ขับรถหลอกไปหลอกมาหลอกโจรโจรยังมีวิทยุนะ
โอ้
เราขับรถหลอกเดี๋ยวไปทางนู้นนะนายก็เอ้ยเดี๋ยวไปทางนู้นนะเที่ยวยะลากันไปกินน้ำชาเดี๋ยวไปทางนู้นนะปิดไฟเลี้ยวกลับมาเลย6 โมงเช้าเข้าชาร์จ ยิงกันพอชาร์จปุ๊บก็ยิงกันเลยยิงกัน
เหมือนในหนังเลยฮะกระสุน
โอ้โห
ยังไงฮะ
ผมว่าในหนังมันน้อยไปนะ ปิ้วเป้าปิ้วเป้า
เขาก็มีปืนกลเรามีอาวุธ
มันก็มีปืนอาก้า
อัตโนมัติมันก็มีเหมือนเรา
มีเหมือนเรา
ไรเฟิลอาก้า M16 HK
มันโอ้โหมัน
ปืนสั้น
มีครบเลย
6 คน
มีครบเลยครับ
แล้วหนีไปได้ก็มีสองศพแรกตายตอนเช้า นายมาตรวจ
ฮะ
นายดุลนายพิระอะไรที่เป็นผู้บัญชาชั้นสูง นายแต่ยาอะไรมาตรวจผมบอกว่านายครับอย่าเพิ่งเข้านะ มันยังมีโจรอยู่เขานายก็ไม่เป็นไร
อ๋อแล้วเราก็ปิดล้อมไว้อย่างนั้น
ก็ล้อมไปรูปเกือกมา
ล้อมไปหมดแล้วช่วงนั้นล้อมไปหมดแล้ว
อีกฝั่งมันเป็นแม่น้ำนะเป็นแม่น้ำ
ฮะ
พอตรวจสองศพเสร็จปุ๊บ ก็ล้อมอยู่แล้วก็กำลังวางแผนว่าจะทำไงต่อไปมันก็เที่ยงเที่ยงหิวข้าวผู้กำกับตะเพียนก็สั่งให้โรงพัก ทำข้าวมาส่งนั่งกินข้าวกันแต่ก็ล้อมไม่งั้นโจรก็ไม่กล้าออกมาเพราะตำรวจล้อมอยู่ พอกินข้าวเสร็จ ลุยต่อ ก็ยิงกัน ก็ได้6 ศพ
โอ้โหยิงกัน
ได้รวมเป็น6 ศพแบบนั้น
6 โมงเช้าถึงบ่าย 2
ถึงบ่าย 2ครับ
มีกลยุทธ์อะไรที่คือแกบอกเองว่าแกไม่ได้เก่งไม่ได้จบ ด้านคอมมานโดอะไรด้านนี้มาแต่แกมีกลยุทธ์พิเศษ
แกจะทำตามสถานการณ์นะผู้ใหญ่นะ
ครับ
อย่างเช่น
สถานการณ์ไหนควรทำไงอย่างวันนั้นผมไปปะทะครั้งที่ รู้สึกครั้งที่6หรือที่5 6จำไม่ได้